สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพราะแปดพันเก้ากับผมพุทธินันท์จันมานะครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดตราดนะครับอยู่ที่เกาะหมากครับเกาะหมากแห่งนี้นะครับมีการทำกิจกรรมในเรื่องของ low carbon นะครับซึ่งทำต่อเนื่องกันมา สามสี่ ปีแล้วนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ low carbon destination ซึ่ง low carbon destination นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมความเคลื่อนไหวนะครับของทางจังหวัดตราดที่ได้ทำร่วมกับทางอปทนะครับซึ่งอปทก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกับจังหวัดในอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ครับเราจะมาติดตามนะครับความคืบหน้าในเรื่องของการดำเนินงานเพื่อการไปสู่ low carbon นะครับของเกาะหมากว่าณปัจจุบันนั้นเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับจุดแรกที่เรามาณตรงนี้นะครับก็คือบริเวณเกาะหมากรีสอร์ทครับเกาะหมากรีสอร์ทเป็นหนึ่งในแกนนำนะครับที่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้แล้วก็ได้ดำเนินการได้ปฏิบัตินะครับปัจจุบันก็เห็นผลในระดับหนึ่งแต่เราจะไปติดตามดูกันนะครับไปดูพื้นที่ตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปดูกิจกรรมอื่นๆที่มีขึ้นที่เกาะหมากในครั้งนี้ครับ
แล้วเรานะครับก็จะมาดูตัวอย่างของรีสอร์ทนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในภาคเอกชนที่เขาร่วมในเรื่องของ low carbon นะฮะว่าเขามีวิธีแนวความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่อง low carbon นะครับที่จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวของเกาะหมากนั้นเป็นพื้นที่ที่ปราศจากคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุดครับ
ภาวะโลกร้อนเกิดจากการปลดปล่อย ซี โอ ทู ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ เอ๊ะแล้วเราจะลด ซี โอ ทู ขึ้นภูบัตรชั้นบรรยากาศได้ยังไงบ้าง มีตั้งแต่เรื่องข้อหนึ่งคือการใช้พลังงานสะอาดใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะเห็นกันที่นี่ล่ะสองมีเรื่องของการดูแลเรื่องของการใช้น้ำ การ reuse การใช้น้ำอย่างเป็นอะไรบ้าง แม้กระทั่งการซักผ้า การปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆ พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาเรื่องของอะไรบ้างครับ ต่อมาเป็นเรื่องของขยะ ขยะก็เป็นตัวดีอันหนึ่งที่มันปลดปล่อย ดังนั้นที่นี่ก็จะมีโรงแยกขยะ จะเอาขยะบางส่วนมาจัดการเป็นปุ๋ย ขยะบางส่วนไปเป็นเรื่องของไบโอแก๊สถูกไหมครับนะครับ อันนี้ก็เลยตอบ ข้อข้องใจนิดนึงนะครับว่าทำไมต้องเป็น low carbon แล้วกระแสนี้ กำลังเป็นกระแสที่เติบโตมากขึ้นโดยเฉพาะ global warming เกิดขึ้นมากขึ้นทุกปีนะครับ ก็เลยเป็นโจทย์ของการท่องเที่ยวที่วันนี้หลายประเทศที่พุ่งเป้าของการที่จะวางตำแหน่งตัวเองเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยก็ต้องเริ่มกลับมามองเรื่องพวกนี้กันมากขึ้น ความร่วมใจนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ เข้ามาผลักดันเรื่องนี้มาก
หนึ่งในกิจกรรมนะครับของการทำ low carbon นะฮะของที่เกาะหมากรีสอร์ทที่ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบนะฮะก็เรียกได้ว่าสระน้ำนะฮะ ตรงนี้ครับเป็นจุดหนึ่งครับในการที่เขาดำเนินการนะครับณวันที่เรามาถ่ายทำวันนี้นะฮะย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วเขาดำเนินการสร้างสระน้ำแห่งนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ตกประมาณเกือบ สามแสน บาทนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าราคาในส่วนของโซลาร์เซลล์ยังแพงอยู่ ทุกวันสระนี้นะครับจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนน้ำในสามครั้งด้วยกันหลักๆนะครับช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะครับโดยจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละครับในการบำบัดน้ำนะครับแล้วก็รวมถึง ไฟที่เหลือจากช่วงนั้นก็คือจะนำไปเป็นลงแบตเตอรี่เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นต่อไปอีกด้วยครับ
สระว่ายน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ไม่ได้ดีไซน์หรือออกแบบต่างไปจากสระว่ายน้ำปกติ ตัวที่เปลี่ยนแปลงไปจากปกติก็คือตัวระบบไฟฟ้า เราทำให้ปั๊มที่ใช้อยู่กับระบบไฟพื้นฐาน สามารถใช้กับไฟที่ได้จากแผ่นโซลาร์เซลล์ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรมากมาย ฮะทีนี้ระบบการทำงานของสระใบนี้ก็คือ เอ่อใช้ปั๊มตัวเดิมแล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีข้อพิเศษตรงที่เขาสามารถทำงาน สั่งให้ปั๊มทำงานได้ตาม ความเข้มของแสง ก็คือถ้าเกิดมีแสงน้อยมีพลังงานน้อย เขาก็สั่งให้ปั๊มทำงานช้าๆ ถ้าเกิดมีแสงมากแสงเข้มพอที่จะทำงานได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะสั่งให้ปั๊มทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ของ มอเตอร์ปั๊มน้ำ ที่นี่ ใช้ปั๊มน้ำสองตัว เป็นปั๊มขนาดสองแรงม้า แล้วก็ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเป็น สิบแปด แผ่น เป็น amorphous หนึ่งแผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์ ไปหมุนปั๊ม ชั่วโมงของการทำงานของปั๊มก็คือเขาจะทำช่วงเช้าก็คือประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงหนึ่งรอบ แล้วก็จะทำอีกครั้งหนึ่งก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงประมาณบ่ายโมง แล้วก็จะกลับไปทำอีกรอบหนึ่งก็คือบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมง
จุดนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางเกาะหมากรีสอร์ทนะฮะที่ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับในเรื่องของการปรับใช้ low carbon นะครับได้ดำเนินการคือในเรื่องของการปลูกผักนะครับโดยใช้แนวคิดในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในพื้นที่ของการทำธุรกิจประกอบการท่องเที่ยวด้วยนะครับ แน่นอนว่าเมื่อปลูกผักก็ถือว่าเป็นการลดคาร์บอนนะฮะในพื้นที่ไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่นเข้ามาที่นี่นะครับก็เป็นหนึ่งช่องทางที่ถือได้ว่าสุดยอดทีเดียวนะครับแล้วก็ มาที่แน่นอนคือจะได้ทานผักสดๆอย่างที่เห็นตามแปลงเหล่านี้ครับ ครับและตอนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นในงาน Low Carbon นะฮะก็คือเราจะไปเอาเต่าพวกนี้นะฮะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับถือว่าเป็นการทดแทนให้กับธรรมชาตินะครับ ก็ค่อนข้างใช้ ปริมาณพอสมควรนะฮะใช้เวลาไม่นานนะครับจากพื้นที่ที่เราจะไปปล่อยเต่าที่อ่าวไข่ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับนี้เราถึงพื้นที่ที่เขาจะมาปล่อยเต่าแล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจุดนะฮะจากเต่า จากอ่าวเต่าไข่นะฮะก็เปลี่ยนมาเป็นที่เกาะขามนะครับเกาะขามก็มีจุดเด่นเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมถึงมีการโยกย้ายมาตรงนี้ สำหรับที่ค้างท่านผู้ชมอยู่นะฮะที่นี่คือเกาะขามนะครับความสวยงามก็ไม่แพ้กับเกาะอื่นใดนะครับในจังหวัดตราดเลยนะครับตราดมันเกาะครึ่งร้อยนะฮะแล้วก็ที่เราย้ายพื้นที่มาเพราะว่าเกาะ เต่าไข่ตรงนั้นนะครับก็คือจะเป็นเกาะที่เต่านิยมไปวางไข่กันไว้เป็นเต่าตะหนุนะฮะแต่วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับน้ำยังยังขึ้นอยู่เลยไม่สามารถที่จะลงได้อย่างสะดวกก็เลยเปลี่ยนมาที่เกาะขามแห่งนี้นะครับดูความสวยงามครับไม่ธรรมดาเริ่มหมดแล้วครับทางนู้น นี่แหละครับคือแนวร่วมสำคัญนะครับท่านผู้ชมในการที่ร่วมกันทำ low carbon นะฮะของเกาะหมากนะครับ ก็เป็นในส่วนของทางอปทด้วยนะฮะก็ตอนนี้ก็ถ่ายรูปที่ระลึกนิดนึงนะครับให้รู้ว่าเรามาปล่อยเต่ากันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการคืนธรรมชาติสู่ธรรมชาติด้วยครับ ครับและเต่าน้อยตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเขาก็จะกลับคืนสู่ท้องทะเลนะครับเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการที่จะสร้างระบบนิเวศของท้องทะเลนั้นให้คงอยู่อย่างสมบูรณ์ต่อไปนะครับ วางนะฮะ และตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณพื้นที่การจัดงานนะครับเกาะหมาก Low Carbon นะฮะซึ่ง ในปีนี้นะครับใช้พื้นที่ของท่าเรืออ่าวนิดนะครับซึ่งเป็นท่าเรือ หลักนะฮะของเกาะหมากถ้าใครมาที่เกาะหมากเนี่ยต้องขึ้นท่าเรือ ที่ ทางด้านแหลมศอกนะครับหรือไม่ก็ขึ้นที่ทางแหลมงอบนะครับสองที่แล้วก็จะมาขึ้นที่ท่าเรือที่ที่เป็นท่าหลักนะฮะ แล้วจุดวันนี้ที่นำมาโชว์กันคือในเรื่องของอาหาร low carbon มีหลากหลายประเภทนะครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับรวมถึงกิจกรรมในเรื่องของ low carbon อื่นๆในเรื่องของศิลปะหลายๆเรื่องหลายๆกิจกรรมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะฮะจุดแรกนะครับเอาเป็นด้านนี้ก่อนแล้วกันนะฮะนี่เป็นอาหารที่เรียกได้ว่าเออเป็น low carbon จริงๆคือเป็น เรียกได้ไงคือสัตว์น้ำที่จับได้นะครับ เป็นการปลดปล่อยคาร์บอนที่น้อยที่สุดนะครับที่เป็นเป็นไฮไลท์คือถ้าท่านมาที่นี่นะครับมาตามหาเมนูอาหารตามนี้อย่างที่เห็นนะฮะทั้งบาร์บีคิวกุ้งอันนี้คือจับจากที่นี่หมดเลยเนาะนะครับอยู่ในพื้นที่ของเกาะหมากทั้งหมดเลยนะครับดูน่ารับประทานมากนะครับ เห็นแล้วท้องร้องเลยทีเดียวนะฮะเอาเดี๋ยวไปดูอื่นกันต่อนะครับถัดไปนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เรียกได้ว่าอยู่ในพื้นที่เกาะหมากอยู่แล้วนะครับเขาก็เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้การปลดปล่อยคาร์บอนในการประกอบอาหารเนี่ย มากเท่าไหร่นักนะครับผมถัดไปอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นขนมขนมจีนนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านเช่นเดียวกันนะครับของที่เกาะหมากนะครับก็มีหลากหลายประเภทเป็นน้ำยาอะไรครับเนี่ย
ปลากับกะทิค่ะ
ปลากับกะทิใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ของที่นี่ล้วนๆเลยนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับถัดไปนะครับโอ้โหนี่กำลังตักเลยนะครับนี่ก็เป็นแกงพื้นบ้านเป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของที่เกาะหมากนะครับเอาถัดไปเลยนะครับเอาเป็นว่าอาหารที่มาวันนี้ที่เขาเน้นว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้าน ก๋วยเตี๋ยวเอ่อบาร์บีคิวหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะคือจะเน้นในเรื่องของการปลดปล่อย คาร์บอนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับนี่ก็เป็นพวกซีฟู้ดยำต่างๆนะครับรวมถึงในทางด้านของอาหารนี่ขึ้นชื่อครับบอกผัดไทยนะฮะอร่อยมากแล้วก็มะม่วงนะฮะมะม่วงนี่ก็เป็น low carbon นะครับเดี๋ยวถัดไปผมย้ายไปทางด้านนี้อีกที่หนึ่งนะฮะทางฝั่งด้านนี้ก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นซีฟู้ดนะฮะอย่างที่บอกมาเกาะครับต้องมาทานซีฟู้ด อย่างนี้แหละฮะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นอาหารที่มีการยกระดับขึ้นมานะครับมีการนำความเป็นสากลเข้ามาเพิ่มมากขึ้น นะครับผมเอ่อแล้วก็ทั้งแถบเลยนะครับคือกินได้หมดถ้าดูดีข้างหลังผมฝรั่งกำลังกินอย่างอร่อยเลยนะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวจะมีในเรื่องของทางด้าน อาร์ตหรือว่าทางด้านศิลปะนะครับอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวไปดูกันอีกครับ ถัดมานะครับนี่เป็นเรื่องของงานศิลป์หรือว่างาน art นะฮะเป็นงาน art ที่สไตล์ low carbon เลยทีเดียวนะฮะนี่มีการนำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วหรือหมดคุณค่าแล้วนะครับนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นว่ามันสวยจริงๆเวลาเขาเน้นตอนมืดนะฮะกิจกรรมนี่เรามาถ่ายตอนเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการขยะนะครับ ในเรื่องของการนำขยะกลับมาใช้หรือว่า reuse นะครับให้เกิดประโยชน์ เยอะที่สุด นะครับ เนี่ยฮะการลักษณะอย่างนี้จริงๆนะขยะพวกนี้เอามาทำเป็นน้ำมันก็ได้นะครับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าก็ได้นำมาใช้ทดแทนได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วถัดไปตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการดำน้ำนะครับซึ่งเป็นบริษัทเอกชนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับทางอปทนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนะครับในเรื่องของการช่วยกันลดคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะแล้วก็ถัดมาทางด้านนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ อ่า หนึ่งร้อยกว่าปีด้านนี้เลยนะครับมาด้านนี้เลยครับ ที่มีการบอกเล่าเรื่องราวนะครับของเกาะหมาก ท่านผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับ บอกเล่าเรื่องราวในภาพต่างๆอันนี้เป็นเฟรมภาพที่เขาจำลองไว้นะครับเดี๋ยวผมลองนั่งดูอ่ายกกล้องไปทางนู้นเลยนะครับ ป๊าบนี่ นี่คือบรรยากาศเมื่อร้อยกว่าปี ที่เกาะหมากแห่งนี้ นะครับเป็นบรรยากาศที่เราเห็น มันมันค่อนข้างใกล้ชิดมากนะครับกับบรรยากาศสมัยก่อนที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาทางนี้หน่อยนะครับอ่าอันนี้จะมีการบอกเล่าเรื่องราวนะครับเขาบอกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับเกาะหมากด้านนี้หลวง พรหมภักดีนี่ครับเปลี่ยนตะเวทิกุลอันนี้เป็นต้นตระกูลนะครับที่อยู่ที่เกาะหมากนะครับ คุณปู่ประจิมวัฒนานะครับสมเด็จย่าท่านก็เคยเสด็จประพาสที่นี่แล้วนะครับที่เกาะหมากที่เกาะกูดนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของภาพเล่าขานเรือพานุรังสีเขาบอกว่าเรือเนี่ยเป็นเรือกลไฟลำแรกนะครับของบริษัท East Asiatic นะครับซึ่ง เขาเล่ากันนะฮะว่าที่นี่ ที่เกาะหมากเนี่ย นะฮะ เคยได้ใช้ข้าวของเครื่องใช้เนี่ย ยังไงท่านผู้ชมข้าวของเครื่องใช้เนี่ยใช้ก่อนคนกรุงเทพอีกนะฮะ เมื่อเป็นร้อยปีเพราะว่าเรือที่มานะครับก็จะมาจอดหลบเนี่ยอยู่แถวๆนี้ทางอ่าวนี้นะครับหลบมรสุมนะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นในเรื่องของสินค้าหรือว่าเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่นี่ที่ว่าของบางอย่างที่บอกท่านผู้ชมก็คือที่นี่มีใช้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเล่นหรือว่าเป็นพื้นกระเบื้องอะไรพวกนี้ ที่นี่นะครับจะจะค่อนข้างใช้ แตกต่างจากที่อื่นก็คือ จะใช้ได้ใช้ก่อนนะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งกิจกรรมของ low carbon นะฮะทางด้านล่างนี้เป็นในเรื่องของ low low carbon ซึ่งเขามีการใช้โซลาร์เซลล์ในพื้นที่ของเกาะแห่งนี้ นะครับ เกาะแห่งนี้เพราะว่า เพื่อเป็นการช่วยกันลดคาร์บอนไดออกไซด์ ตามข้อมูลที่ผมได้มานะเขาบอกว่าการท่องเที่ยวทางเกาะเนี่ยเป็นหนึ่งในการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงที่สุด นะครับเพราะว่า เกาะไม่มีของเลยฮะเราต้องขนของมาที่เกาะเมื่อขนของมาที่เกาะแน่นอนว่าในเรื่องของการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันลด low carbon นะครับเพื่อช่วยกันลดบรรยากาศนะครับลดลดสิ่งที่ของเสียออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับเพื่อให้โลกนั้นกลับมาสวยงามนะครับทางด้านนู้นจะมีในส่วนของขบวนรถจักรยานแล้วก็มีกิจกรรมการแสดงด้วยเดี๋ยวไปนั่งดูกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องของกิจกรรมนะครับจักรยานเนี่ยสำคัญนะมาที่นี่เพราะว่าการท่องเที่ยวที่นี่นะครับถ้าปั่นด้วยจักรยานเนี่ยจะได้อรรถรสมากนะครับแล้วก็อันนี้เขาก็ลองต่อนะครับในเรื่องของพลังงานทดแทนครับแทนที่เราจะใช้ไฟทั่วไปครับเขาก็มาใช้อย่างนี้แหละครับปั่น เพื่อให้พลังงานโดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าไฟหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่ในเรื่องของการแสดงของน้องๆหนูๆนะครับจะมีมาให้ชมด้วยนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขามีการฉายหนังกลางท่าเรือนะฮะบรรยากาศจะฟินขนาดไหนนะฮะจะ สุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวรอชมกันครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการ เริ่มงานนะครับในครั้งนี้ครับทางด้านส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน แล้วก็องค์กรอิสระครับนั่นก็คืออปทนะครับองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับก็มาชี้แจงให้กับคนในงานนะครับได้รับทราบนะครับว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายอย่างไรนะครับแล้วก็การเรียกได้ว่าคาดหวังในอนาคตในเรื่องของ low carbon นะฮะ ของพื้นที่เกาะหมากเนี่ยเป็นอย่างไรแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับทำต่อเนื่องกันมาเนี่ย สามสี่ ปีแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นการกระตุ้นเตือนครับให้ทุกคนในพื้นที่ของเกาะหมากและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาะหมากนั้นได้รู้จักร่วมกันในการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้อยที่สุดครับ เพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวอย่างของประเทศไทยนะครับในรูปแบบของเกาะรวมถึงพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับในการที่จะช่วยการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในมุมมองของด้านการท่องเที่ยวครับอ่านี่ก็เป็นการแสดงของน้องๆครับไปรับชมกันหน่อยครับ
ท่องทะเลคราใด อย่าให้ปลาเขาบ่นว่าโทษคนที่มักง่าย
ทะเลเป็นทางหรือไง ทิ้งกันได้ทิ้งกันดีชอบ
หอยเขาไม่อยากพูด ได้แต่มุดลงทราย แล้วแอบร้องไห้สงสารเม็ดทรายเปื้อนคราบน้ำมัน
บ่นสิ ต้องบ่น คนน่ะ ชอบหักนู่นทำลายนี่เผลอกินถุงพลาสติกอีกแล้ว มันเหมือนแมงกะพรุนเหลือเกินหมอคะช่วยเป่าด้วย
อย่าให้กุ้งเขาโกรธ
เอาล่ะ ยังไม่ยอมหยุด กุ้งไม่รับรองความปลอดภัยด้วยอ้า
ทั้งหมดนี้นะครับคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในการจัดงานเกาะหมาก Low Carbon นะฮะซึ่งทางอปทหรือว่าองค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับเป้าหมายอย่างที่เขาบอกครับเพื่อเป็นการสะกิดนะครับให้ทุกคนมาตระหนักถึงความสำคัญในการลดใช้ low carbon ในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งเกาะหมากครับเป็นพื้นที่ตัวอย่างและถือว่าจะเป็นพื้นที่นำร่องเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆได้เป็นอย่างดี ในการที่จะทำ low carbon ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับวันนี้เป็นเวลาของรายการแล้วนะครับในโอกาสต่อไปคงมีโอกาสได้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศดีๆที่เกาะหมากอย่างนี้กันอีกนะครับเชื่อว่าปีหน้าต้องมีแน่ๆวันนี้ต้องลาผู้ชมไปก่อนนะครับผมพุทธินันท์จันมาและทีมงานไปแล้วครับสวัสดีครับ